เพราะว่าในเมื่อเราเป็นคนไทยแล้วเราทานข้าวไทยอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ตรงนี้เป็นความรู้ไว้ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจำแนกข้าวเปลือกนะครับ สองวิธีในการจำแนกข้าวเปลือกเจ้ากับข้าวเปลือกเหนียวครับ พี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ที่ผมเคยพบเจอนะครับ ก็มีคำถามมาว่า เอ๊ะ เราจะมีวิธีการยังไงได้บ้างนะครับ ในการที่เราจะจำแนกข้าวว่าข้าวเปลือกชนิดนี้เป็นข้าวเปลือกข้าวเจ้า ข้าวเปลือกชนิดนี้เป็นข้าวเปลือกข้าวเหนียว เราจะมีวิธียังดูยังไงนะครับ ดูว่ามองไปแล้วเนี่ยเราจะดูได้หรือเปล่าว่า เอ๊ะ ตัวนี้นะเป็นข้าวเปลือกข้าวเจ้า เอ๊ะ ตัวนี้นะเป็นข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะครับ จะได้เป็นความรู้ติดตัวนะครับ ไว้สำหรับสอนเพื่อนๆต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ว่าวิธีการดูมันเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าในเมื่อเราเป็นคนไทยแล้วเราทานข้าวไทยอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ตรงนี้เป็นความรู้ไว้ สามารถเอาไปแชร์ สอนเพื่อนชาวต่างชาติได้ หรือว่าสอนเพื่อนที่ยังไม่ทราบว่าวิธีการจำแนกข้าวเปลือกเนี่ยดูอย่างไรนะครับ
นี่ก็คือตัวอย่างนะครับว่าข้าวเปลือกลักษณะทางกายภาพเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ สีทองทอง สีเหลืองสวยงามนะครับ แต่ละพันธุ์เนี่ยก็จะมีลักษณะข้าวเปลือกที่ต่างกัน ถ้าเราสามารถมองเป็นเราก็จะสามารถแยกประเภทได้ว่าข้าวชนิดข้าวเปลือกแบบนี้เนี่ยมันเป็นพันธุ์อะไร ข้าวเปลือกแบบนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีสองวิธีในการจำแนกข้าวเปลือกเจ้ากับข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ วิธีแรกนะครับ ดูทางกายภาพนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้ามาเทียบกันนะครับ ข้าวเปลือกข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวนะครับ เรามามองดูใกล้ๆนะครับ ด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเจ้า ด้านขวาจะเป็นข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ จะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยข้าวเจ้าเนี่ยลักษณะมันจะเรียวกว่านะครับ มันจะมีความเรียวความยาวมากกว่านะครับ แล้วก็สีจะเป็นสีทอง สีเหลืองอ่อนนะครับ การสัมผัสเนี่ยจะเนียนกว่า แล้วสีก็จะไม่เข้มเท่ากับข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเนี่ยถ้าสังเกตจะเห็นว่าสีจะเข้มเลยนะครับ แล้วการสัมผัสเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะเหมือนเหมือนขนนะครับ ที่อยู่บริเวณเปลือกข้าวนะครับ ลักษณะเมล็ดก็จะเป็นป้อมๆกว่านะครับ ป้อมๆอ้วนๆกว่านะครับ อันนี้คือการมองลักษณะทางกายภาพคร่าวๆนะครับ ก็จะมองเห็นได้แล้วว่าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเจ้า ด้านขวาก็จะเป็นข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ต่อมาวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองทำยังไงนะครับ วิธีที่สองถ้าเรามองไม่ออกจริงๆ เราไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยเราก็แกะได้เลยครับ หยิบมาเลยครับ หนึ่งเมล็ด ใช้มือนะครับ แกะไปได้เลย ด้านนอกเนี่ยเปลือกข้าวเนี่ยนะครับ ถ้าเราแกะออกมาแล้วนะครับ เม็ดข้างในเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นข้าวกล้องนะครับ ส่วนตรงนี้เขาจะเรียกว่าแกบนะครับ ข้าวที่ผ่านการกระเทาะแต่ว่ายังไม่ได้รับการขัดสีนะครับ ก็จะเป็นข้าวกล้อง ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวกล้องนะครับ ที่จะมีสารอาหารมาก แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุมากนะครับ ส่วนที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเราก็แกะได้เลยนะครับ วิธีที่สองถ้าเราไม่ชัวร์ เราก็แกะออกมาดูได้เลย ถ้าเรามองทางกายภาพไม่ออกนะครับ นะครับ ข้าวเหนียวจะสังเกตได้ว่าข้าวเหนียวที่ไม่ได้รับการขัดสีกระเทาะอย่างเดียวเนี่ย มันจะสีมันจะขาวขุ่นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเจ้านะครับ พอเราแกะออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยครับ สีมันจะใสกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้า ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นข้าวเหนียว นะครับ สีมันจะขุ่นกว่านะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้รับการขัดสีนะครับ ได้เกิดจากการ แกะเปลือกออกนะครับ เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่สองนะครับ แต่มันก็มีบางชนิดนะครับที่ ข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเจ้าเนี่ย ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะที่เรามองทางกายภาพแล้วเนี่ยน่าจะเป็นข้าวเจ้า แต่มันมีสายพันธุ์หนึ่งเป็นชื่อเรียกว่าข้าวเหนียวขาวนะครับ ข้าวเหนียวขาวจะเป็นลักษณะข้าวเปลือกที่เป็นอย่างนี้ เราจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นข้าวเหนียวนะครับ ดังนั้นถ้าเรามองแล้วเราไม่ชัวร์การแกะออกเนี่ยผมว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ เพื่อความชัวร์ เมื่อเราแกะออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันเป็นข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเจ้า หรือว่าเป็นข้าวเปลือกที่เป็นข้าวเหนียวนะครับ
สองวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้พี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถนำไปใช้ทดลองได้เลยนะครับ สามารถดูได้เลยว่าข้าวเปลือกชนิดไหนเป็นข้าวเปลือกข้าวเจ้านะครับ ข้าวเปลือกชนิดไหนเป็นข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะครับ ถ้าใช้ได้ผลยังไงก็ แบ่งปันและก็แชร์ความรู้นี้นะครับ วันหลังผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้าวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องข้าวกันมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ